สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับ GLINK กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมมี item พิเศษนะครับผมมาแนะนำนะครับผมเป็นตัว Accessory สำหรับตู้ rack นะครับผมตัวนี้ก็เป็นรุ่น GCA ศูนย์สี่ นะครับผมหรือว่าเป็นพัดลม สี่ ตัวใน หนึ่ง unit นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูองค์ประกอบกันนะครับผมก็จะออกแบบมาให้ใช้งานได้กับตู้ rack สิบเก้า นิ้วได้ทุกรุ่นเลยนะครับที่เป็นของทาง GLINK เราก็จะประกอบไปด้วยพัดลมนะฮะแบบขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับผมทั้ง สี่ ตัวเลยนะครับผมแล้วก็มาพร้อมในส่วนของสวิตช์เปิดปิดนะครับสามารถควบคุมในการเปิดปิดได้นะครับผมตัวนี้ใช้ไฟแบบ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับก็คือไฟทั่วไปนะครับผมเป็นต่อแบบ เอ ซี นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำและการใช้งานกันเลยนะครับผมอ่านี่นะครับผมวันนี้ผมก็จะเป็นตู้ rack ของทาง GLINK นะครับผมซึ่งนี้นะครับผมก็จะใช้งานกับเป็นตู้ rack แบบ ยี่สิบสอง ยู นะครับในลักษณะการติดตั้งนะครับผมก็คือส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้งานกับตู้ขนาด สิบห้า ยู ขึ้นไปนะครับแต่ หก ยู เองก็สามารถใส่ได้นะครับแต่ว่าไม่ค่อยเป็นที่นิยมกันเพราะว่าตัว หก ยู เนี่ยนะครับใช้พัดลมของตัวที่ติดตู้มามันก็เพียงพอนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับผมมันตู้ค่อนข้างจะใหญ่นะครับผมพัดลมที่อยู่แถมมานะครับเป็นแบบเป็นสองตัวเนาะสองรุ่นนี้เขาแถมมาสอง สองชุดก็อาจจะไม่พอนะครับก็ใช้ตัวนี้ช่วยได้นะครับผมโดยสามารถควบคุมอุณหภูมิได้ตั้งแต่ศูนย์ถึงเจ็ดสิบองศานะครับแนะนำให้ใช้ด้วยนะครับผมก็จะเป็นเป็นการดีต่ออุปกรณ์พวกอ่า เอ็น วี อาร์ หรือว่าแบบเครื่องบันทึกวิดีโอต่างๆนะครับประมาณนี้นะครับโดยผมจะทำการติดตั้งในส่วนของด้านล่างสุดนะครับเพื่อให้ลมมัน flow นะครับคือดูดจากด้านล่างนะครับขึ้นด้านบนนะครับให้ให้ลมมัน flow ขึ้นไปเลยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะทำการสอนวิธีการติดตั้งโดยวิธีการติดตั้งนะครับผมก็จะใช้ในส่วนของน็อตที่แถมมากับตู้ rack นะครับผมจะมีตัวเมียและตัวผู้ให้แบบนี้นะครับผมแล้วก็ทำการเลือกจุดที่เราจะติดตั้งได้เลยนะครับก็นำตัวเมียไปติดนะครับอ่าผมก็จะติดอยู่ที่ประมาณนี้แล้วกันนะครับอันนี้เลือกได้เลยนะแล้วแต่นะครับผมแล้วแต่ว่าลูกค้าท่านไหนนะฮะงานตรงไหนเราจะติดตั้งจริงๆใส่ได้หมดเลยจะเอาเป็นตัวเป่าขึ้นหรือว่าตัวดูดด้านล่างก็ได้เช่นกันตัวติดตั้งนะครับผมก็จะใช้ทั้งหมดฝั่งละสองนะครับผมด้านละสองนะครับใช้ หนึ่ง ยู นะครับผมจะใช้ หนึ่ง ยู นะครับคือหนึ่ง unit นะครับอ่ะแล้วก็ทำการทาบเข้าไปได้เลยนะครับนะครับผมก็จะออกมาในรูปร่างลักษณะนี้นะครับก็ขันน็อตเข้าไปนะครับนี่นะครับผมก็ติดตั้งง่ายมากเลยนะครับผมลมก็แรงมาในระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราผมจะให้ฟังในส่วนของเสียงนะครับก็ตอนนี้คือนี่นะครับผมเอาไมค์มาใกล้ๆนะครับ ก็ไม่ได้ดังมากนะครับผมในส่วนของเสียงเนาะก็แทบไม่ได้ยินเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเทสในส่วนของตัวลมนะครับผมก็จะนำถุงมาอ่ะวัดให้ดูนะครับผมนี่ค่อนข้างเป่าค่อนข้างแรงเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับผม อ่าก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัว Accessory GCA ศูนย์สี่ นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมท้ายคลิปกันเลยนะครับก็เป็นไงกันบ้างครับกับการรีวิวตัว GCA ศูนย์สี่ นะครับผมพัดลมที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของตู้ rack นะครับเพิ่มเพิ่มในเรื่องของการระบายลมนะครับผมแล้วก็ลดความร้อนนะครับพวกเครื่องการใช้พวกเครื่องอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ในตู้ rack นั่นเองนะครับก็สามารถหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายชั้นนำทั่วประเทศได้เลยนะครับผมแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในการรีวิวข้างหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ